Fire in the hole อุ้ย in the hole เลย โอ้ no I don't okay ตุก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 เรายิงแบบบุฟเฟ่ได้เลยนะ ข้างหลังมันมีกล่องเติมกระสุนอยู่ ยิงแบบบุฟเฟ่ยิงแบบบุฟเฟ่ เก็บเวลปืน โอ้ย ยิงแตก มาสิมา เอาน้อยนาไปกิน เอาน้อยนาไปกิน ผมเอา perk เก็บระเบิดได้3ลูกมาด้วยอะ โอ้ ผมบอกแล้วว่ามันชุลมุนจริง พื้นที่แม่งอย่างแคบเลย บูก็มา เอาน้อยนาไปกิน ผมขอเข้ามาเก็บในนี้ดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะเลย เนี่ยดูเดคือบอทมันไม่ยอมดันให้เราเว้ยมัน จะเดินตามอย่างเดียวเลย จะเดินตามอย่างเดียวเลย Screamer อยู่ข้างนอก โอ้มาไม่หยุดเลยว่ะ
And get the fuck out of New York, or we die here. I don't like him, but he's right.
มาแล้ว ไปเพื่อนๆ เปิดประตู แล้วมันมาทำอะไรอยู่บนหลังคาวะเนี่ย โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายเดย์จากช่อง KZ Sport นะครับ อยู่กันในเกม World War Z นะครับ ใครอยากเล่นก็
You hear me?
Epic Store นะครับ แจกฟรีถึงวันที่ 2 เมษายนนะครับ ส่วนเอ้ย โอ้โห
Over.
ส่วน Steam ก็หาซื้อได้นะครับ หาซื้อง่ายๆเลยพิมพ์ World War Z ไป แต่ผมแนะนำว่าถ้าใครมาดูในช่วงเวลานี้ก็ไปกดรับฟรีที่ Epic Store ดีกว่านะ ก่อน 2 เมษายนนะครับ โอเคเข้าสู่เกมกันดีกว่า เราต้องยิงซอมบี้ให้หมด เอ้ย มีซอมบี้มา ตอนนี้เราเล่นอยู่ในระดับของ Hard นะครับผม ระดับยากเลย เฮ้ยจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ ปืนที่ผมใช้ก็จะเป็นปืนเก็บเสียง
Stay together.
AK 103 นะครับ ปืนเลเวล 5 เก็บเสียงได้แบบ
There's too many.
มิดชิดรอย
Get to the elevator.
เกมนี้มันยิงเอ้ย Hunter โอ้โห
Creeper neutralized.
เกมนี้มันยิงเพื่อนกันได้นะ ก็เลยต้องแบบ เล็งดีๆนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนอักเสบ เฮ้ยโอ้โห เก็บเสียง เก็บ ให้หมด จริงๆการยิงซอมบี้มันไม่ได้ทำให้ได้ EXP นะครับ แต่ว่ามันเป็นการเคลียร์ทางให้เราเดินง่ายๆ
You got a creeper.
คือบางทีเราไม่จำเป็นต้องยิงให้หมดแมปก็ได้นะ โดยจากที่ผมเล่นมาเจ้าเกมเนี้ยมันแบบว่า มันผ่านด่านอะมันก็ได้ EXP แล้วอะมันไม่ได้นับว่าฆ่าซอมบี้แล้วจะ EXP เยอะอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย โอ้โห
We gotta get in the elevator now.
รู้สึกเหมือนเราจะอยู่ใน โรงแรมหรือธนาคารหรือ อะไรสักอย่างเนาะ
What's in here?
เราต้องหาทางหนีจากที่นี่ หนีออกไปขึ้นรถไฟนะครับ ออกจากเมืองนี้เพราะว่าเมืองนี้เนี่ยเต็มไปด้วยซอมบี้นะครับ คนได้กลายเป็นซอมบี้กันไปหมดแล้ว เราจะทำ challenge 100% Gaming
Call the elevator.
เราจะเล่นแบบเลือดไม่ลดนะทุกคน จะพยายามให้เลือดไม่ลดละกัน
I hit the button.
เสียงเกมเบาปะเบาเนาะ เฮ้ย โอ้โห Tanker
This ain't your floor.
เฮ้ย ชาร์จหนู โอ้ย
Hold us down.
คือถ้าเป็นระดับ easy หรือ normal อย่างเงี้ยมันจะไม่มี Tanker ในนี้เนาะ จริงๆอะมันไม่ควรมีเลยแหละ
Dan, you there? We're headed down.
โอเคผมเพิ่ม เสียงเกมมานิด
Out of food.
นึงละ
Gotta go now. You coming? Over.
เสียงเกมน่าจะดังขึ้นมาหน่อย อยู่ อ๋อ เป็นห้างแล้วล่ะ
Jesus Christ. Look down.
อย่างนี้น่าจะเป็นห้างแล้วล่ะ เดี๋ยวเราเช็คของก่อนว่า ในห้างนี้มีอะไรบ้าง มันไม่ค่อยมีอะไรมีประโยชน์เลยระดับเนี้ย
There's no way the army expected this many.
โอ้เสียงดังมากเลยนะข้างล่าง คือยิ่งระดับการเล่นยากขึ้นอ่ะ ของมันก็จะหายากขึ้นนะทุกคน ถ้าเป็นระดับ easy หรือ normal เนี่ยของจะมีแบบ เยอะมากเลยนะ
Welcome home.
แต่ไม่เป็นไรหรอก อันนี้มันให้เราเคลียร์ซอมบี้นะครับ แต่ว่า เอ้ย โอ้โห ปืนนี้ผมต้องการเก็บเวล พอดีเลย
Go to health.
ปืนนี้เห็นปะ ปืนนี้ผมเพิ่งได้มาต้องเก็บเวลปืนก่อนเวลยังไม่เต็ม จริงๆถ้าเรามีเก็บเสียงเราเคลียร์ไปทีละนิดทีละนิดได้นะแต่ว่า ไม่เอาเราชอบบู นี่เนี่ย เห็นว่ามีเก็บเสียงมันยังไม่ตื่นนะดูมันยังไม่ตื่น นะ แต่พอบอ
Shit! They're coming!
<laughs> ทยิงปุ๊บแม่งตื่นเลย
I'm reloading.
They're climbing on each other!
ยิงไปยิงอันนี้ให้มันล่วงยิงอันนี้ให้มันล่วงมันจะได้ไปกระแทก
Hit the bottom! Elevator shaft's open on the far side of this floor.
Fire in the hole
Who wants more?
อุ้ย in the hole เลย โอ้ no
It got messy in here.
I don't okay ตุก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  ตุกโอ้
Loading ammo!
เรายิงแบบบุฟเฟ่ได้เลยนะข้างหลังมันมีกล่องเติมกระสุนอยู่ ยิงแบ
Anybody else?
บบุฟเฟ่ยิงแบบบุฟเฟ่ เก็บเวลปืน บู บูมา บู
Bullet gone.
ซึ่งเราสามารถดู EXP ของปืนได้โดยการกดแท็บนะทุกคนเห็นปะ
That never gets easier.
กดแท็บแล้วเราจะเห็นเลเวลปืนอยู่มุมขวาล่างนะ ผมได้ 468 นะครับ ต้องทำให้ได้ 550 ก็คือยิงไปเรื่อยๆนั่นแหละ เลือดผมลดมานิดนึงว่ะโห mission ไม่ complete แล้วเดี๋ยวผมต้องใช้ยาก่อนเลยหงุดหงิด
I'm okay.
I'm okay ทีนี้เดี๋ยวเราไปลงชั้นล่างกันครับ
Stay quiet.
ชั้นนี้เคลียร์แล้วเดี๋ยวมันจะมี hunter เอ้ย hunter ไม่มี hunter ไม่มี จริงๆก็ต้องมี hunter ไม่ใช่หรอวะ อันนี้มีอะไรหรือเปล่าวัยรุ่นโอ้เอสปา โด
I'll take what I can get.
นี่ปืน skin 2ปืนเลย ดู เอสปาโดอะ ไม่ใช่เอสปาโดหรอกมันเป็นปืนแบบ ปืนพกอะแต่ว่าเป็น skin ต้องจุตินะครับจุติ rank 2นะถึงจะได้ skin นี้สำหรับอาชีพ Gunslinger ก็คือสายแบบบ้าเลือดนะสายล้างผลาญ
Gotta be something.
สายยิงแหลก โอเคปะ คือจริงๆของแค่นี้ก็พอแล้วแหละมันไม่จำเป็นต้องหาของเยอะ มันเน้นฝีมือ เน้นฝีมือ
We're good. Subway's across and left.
โอ เค จุดนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องเซตไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนิดนึงนะครับมันจะเป็นจุดที่ deep position หรือว่าป้องกันตำแหน่งพื้นที่นะ โอเคอันนี้ ได้อะไรโหได้เป็นลวดกากๆมา
This will slow him down.
สำหรับเกมนี้พวกอุปกรณ์ป้องกันนะผมว่ากับดักสายฟ้ากับ ป้อมปืนออโต้จะเป็นอะไรที่ดีมาก ส่วนอย่างอื่นเนี่ยมันจะแบบ
Picked up a
โอ้โหลวด2อันละ <laughs> ส่วนอย่างอื่นเนี่ยมันจะกากๆนิดนึงนะก็แบบ นั่นแหละ ตามที่ทุกคนเห็นเนาะ
Razor wires ready.
เดี๋ยวเราปรับปรุง พื้นที่ก่อนโอเค
Got some defenses.
ป้อมปืนออโต้ผมขอตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน
Auto turret ready.
โอ้ปืนครกเหรอ มีอะไรอีกไหมเดี๋ยวขอไปเช็คดูข้างบนก่อนจริงๆอ่ะมันจะได้3กล่องเนาะแต่เราเผอิญว่าเราได้ลวดมาแล้วดิ ถ้าเป็นปืนทั้งหมดน่าจะสบายอันนี้ได้ลวด2ปืน1ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ว่า ถ้ายิงดีๆก็ไหวอยู่แหละ ถ้ามันไม่มีอะไรแล้วก็ไปรอข้างล่างได้เลยครับ พยายามจะหาบั๊กเล่น <laughs> โอเครอโอ้ไม่มีป้อมปืนให้ผมยิงด้วยมีแต่ปืนไอออโต้แต่ไม่เป็นไรนะ รอเลยครับอีก15วิเห็นไหม มุมซ้ายมุมซ้าย เดี๋ยวจะมี1ฝูงใหญ่มานะครับ1ฝูงใหญ่1ฝูงใหญ่ให้เราป้องกันรถไว้ไม่เกี่ยวเลย ให้เรากันพื้นที่ตรงนี้ไว้เฉยๆนั่นแหละ อุ้ย
Come to mama.
RPG มาแล้วครับคุณผู้ชม มหอ
This is gonna be bad.
โอ
Who wants more?
้ บอกเลยว่าเยอะจัด
Watch this.
บาซูกา โอ้โหมาเก็บปืนอีกอันนึงก่อนเนาะปืนกลหนักปืนกลหนัก เกมนี้มันจะมี2อย่างนะครับคือเอ้ย3อย่าง3อย่าง มันจะมีปืนเอ้ยเอ้ย เอ้ย อุ้ยบู กำลังอธิบายเลย มันจะมีปืนกลเบาปืนกลหนักแล้วก็ปืนสำรองนะครับ
Bull's gonna charge!
บูมกระชอดโอ้โหบูเล่นเพื่อนไปแล้ว โอ้ไม่นะไม่นะเพื่อนอย่าทำเพื่อนฉัน โอ้ย ยิงแตก มาสิมาเอาน้อยนาไปกิน เอาน้อยนาไปกิน
Reloading. Anybody else?
ผมเอา perk เก็บระเบิดได้3ลูกมาด้วยอะ
Did everybody get some?
น่าจะหมดแล้ว แหละ
Now's our time. Dan, can we get to the subway?
เมื่อกี้เกือบไปเหมือนกันนะ เกือบไปเหมือนกันเกือบไปเหมือนกันโอ้
Thanks. Take care of yourself, Dan.
โดนบูกระแทก
Better times. Over.
เก็บเลือดแล้วเนาะ จบแล้วโปรเจกต์เลือดร้อยผมจบแล้ว
Raise it up!
I'm good.
ไปเพื่อนๆคือเล่นกับบอทอะต้องเข้าใจหน่อยนะเราต้องแบก <laughs> หลังจากที่เรา ปกป้องตรงนี้ได้แล้วนะครับต่อไปเราก็จะค่อยเซ็นทรัลมอลล์เฮ้ย คุ้นๆว่ะ คุ้นๆเหมือนที่มันปิดห้างปะโควิดระบาด
Hit the button! Keep moving!
I'm going.
ที่โควิดระบาดแล้วก็แบบปิดห้างปิดอะไรกันแล้วคนก็กลายเป็นซอมบี้อย่างนี้ปะเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นในโลกในความเป็นจริงใช่ไหม
No turning back now.
ผมเข้าใจเลยว่าทำไม ถึงแจกนะครับ <laughs> มันเข้ากับสถานการณ์ได้ดีมากเลย แต่ว่าผมไม่อยากให้มันเป็นในโลกแห่งความเป็นจริงเลย
I'm going for the subway.
เฮ้ยปืนกลหนักนี้ ดี
Welcome home.
ผมมาอธิบายเรื่องปืนกลหนักกันต่อละกันนะเมื่อกี้ ยิงมันไปหน่อยอธิบายเลยโดนลุมไปเลย คือเกมนี้มันจะมีปืนนี่ ปืนสำรองคือ1นะครับแล้วก็2คือปืนกลเบา3คือ ปืนกลหนัก
Anybody want seconds?
คือ3ปืนนี้เราเลือกใช้ได้เราจะใช้อันไหนก็ได้นะ แต่ว่าเวลาเก็บเนี่ยเราก็ดูด้วยว่าปืนที่เราจะเก็บมันคือปืนอะไรถ้ามันเป็นปืนกลเบามันก็จะมาแทนที่ปืนกลเบาเราถ้ามันเป็นปืนกลหนักมันก็จะแทนที่ปืนกลหนักเรานะครับ ประมาณนี้เลย ถ้ามันไม่มีอะไรแล้วเราก็ลง ไปข้างล่างดีกว่า ตรงนี้มันจะเป็นที่ผมแบบตายบ่อยมากเลย ในโหมดนี้นะ
Go!
ในโหมดเนี้ย ไอ้ตรงรถไฟอ่ะคือมันมาเยอะเกินเว้ยมันมาเยอะเกิน บอทมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีคือมันยิงแม่นครับข้อเสียคือมัน ในเกมนี้นะ บางทีมันฉลาดไม่ค่อยเท่าคนมันไม่วิ่งหลบไม่อะไรอ่ะมันยืนยิงแบบดื้อๆไปเลยอย่างเงี้ย โอ้ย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 โหลดผีโหลดผี ผีน่าจะเยอะ
Gas bag!
Hazmat coming up. Clear the train!
แต่แปลกอะวันนี้ผมยังไม่เจอ screamer เลย
Get back, you smelly bastards!
วันนี้
Who the hell just shot up my train?
Screamer หยุดงานเหรอ
Get in here!
It's him.
Screamer จะเป็นตัวที่แบบ
Him? Oh, my reputation precedes me.
คอยเรียกลูกน้องนะทุกคนเอ้ย โอ้โห 100 นัดว่ะ
Can you drive this thing? Come.
นี่ heavy
The ride ain't free, dear.
ต่อไปเติมกระสุน
This rabbit hole is chock-a-block with goodies. Bring 'em to me.
เติมบัลเลิดโอ้เติมทุกอย่างให้พร้อม โอเคนะครับ ไอ้เจ้าคนนี้นะครับเนี่ยดูหน้ามันไว้นะ มันเป็นคนทรยศเราแต่ช่างมันเถอะ มันให้เราไปหา supply มา4กล่องนะครับขึ้นรถไฟนะครับไป นี่แหละช่วงนี้แหละที่ผมจะตาย <laughs> คือช่วงที่เราหา
Get ready!
supply เนี่ย มันเป็นช่วงที่ ชุลมุนมาก อะไรวะนะ
Creeper down. Infector!
โอ้
I took down the infector.
ผมบอกแล้วว่ามันชุลมุนจริง พื้นที่แม่งอย่างแคบเลย
Bull!
บูก็มา เอาน้อยนาไปกิน
Grenade! Bull's finally down.
ผมขอเข้ามาเก็บในนี้ดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะเลย
Got another one.
เนี่ยดูเดคือบอทมันไม่ยอมดันให้เราเว้ยมันจะเดินตามอย่างเดียวเลย
Loading ammo.
จะเดินตามอย่างเดียวเลย Screamer อยู่ข้างนอก โอ้มาไม่หยุดเลยว่ะ
Shut up the screamer.
ผมต้องวิ่งออกไปยิง Screamer อะ
Who wants more?
เห็นว่ามันเรียก mini wave มาไม่หยุดไม่หย่อนเลยทุกคน
Down.
โอ้ยโอ้ย
Who shot me?
อยู่ไหนวะ โอ้โหเพลินเลยดิ
Spotted a screamer.
เพลินเลยดิ ถ้าเราไม่ยิงมันเราจะเล่นยากอ่ะทุกคนมันเล่นยากมาก คือซอมบี้มันจะมาแบบ มันมาเรื่อยๆอ่ะ
Here.
มันจะเหนื่อยเราเว้ยมันจะเหนื่อยเราไม่ใช่อะไรหรอก
So everybody's going
อ้าว
for the big freeze, huh?
เพื่อน
Until the big thaw.
Help me โอ
Came out of nowhere.
้ หนึ่งกล่องผ่านไป
I'm okay.
แอมไม่โอเคเลย คือมันจะยากตรง Screamer นี่แหละทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไร แม่งมาอีกแล้ว เรามีหน้าที่ทำ quest ก็ทำไปเฮ้ยเดี๋ยวนะ ใครแม่งทักเฟซตะบุกมาวะ
Found a box. Bringing it back to the train.
ใครทักเฟซบุ๊กมาอย่าเพิ่งอัดคลิปอยู่ ออกไปดู
When are we gonna leave?
โอเคอีก2กล่อง2กล่องเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวน่าจะมี Screamer มาอีกปะถ้า Screamer มาอีกนี้ผมบอกเลยว่าตึงมือแน่นอน ตึงมือตึงมือ โอ้อีกสองกล่องอยู่นู้นเหรอเฮ้ยโอ้โหหยุดหยุดหยุด หยุดอยู่ตรงนั้นเลย ประมาณนี้เลยเฮ้ยโอ้ โห
Found a box. Bringing it back to the train.
วิ่งครับวิ่งจวดจวด เนี่ยถ้าไม่มี Screamer มันก็จะแบบ มันจะน้อยๆอย่างเงี้ยทุกคนมันจะแบบเล่นสบายนะแต่ถ้าเราปล่อยให้ Screamer มันแบบวากเรื่อยๆนะโอ้โห อารมณ์ประมาณเมื่อกี้เลยอะแบบแน่นๆเลยอะเห็นไหมมันเล่นง่ายขึ้นเยอะ จริงๆตัวเกมมันก็บอกอยู่แหละว่าเราควรจัดการ Screamer ก่อน สำหรับใครไม่รู้นะมาเล่นแรกๆอะได้ยินเสียงวักๆนี่วิ่งใส่ก่อนเลยนะ ผมเหลืออีกกล้องหนึ่งว่ะผมเอากล้องจากในนี้ได้ป่าวะ เฮ้ย เอาอีกแล้วอู Hunter
You're rat food now.
Hunter Hunter X Hunter
Found a box.
ไปครับ
Bringing it back to the train.
รู้สึกมาอีกหนึ่งชุดใหญ่ปะเนี่ย แต่ไม่มี Scream อ่ะ ไม่มี Scream ไม่น่ากลัวหรอกเราแบบ ค่อยๆเดินได้ เราค่อยๆเดินแบบชิวๆชิวๆชิวๆครบแล้วเนี่ย4ลัง เดี๋ยวก็ยิง กันซอมบี้ก็น่าจะผ่าน แล้ว
When are we gonna leave?
R.A. Cannibal ไป Go go go
We gotta go now!
Do you want to drive?
Shut up
Oh, I'm not gonna die in here.
โอ้บอกอยากตายอยู่ที่นี่เหรอเงียบปากซะ โอ
Jaws that bite and claws that catch!
้ ผ่านว่ะทุกคน
Oh, my son!
Crazy son of a bitch.
โอ เคครับขอบคุณทุกคนมากนะครับถ้าใครอยากให้ทำต่อเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกัน